สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ ตอนกลางวันค่ะ แซ่บๆกินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนค่ะ หลับอยู่คนละมุมค่ะ นอนเลยลูกนอนเลยโชคดีหลับเลยลูก นอนเลย นอนเลยอ่า อาบน้ำให้พี่น้อง นอนหลับสบายเลย พอบ่เป็นยังไงบ่นี่คิดฮอดลูกเพิ่นหลาย มีบุญก็หลับสบาย โชคดีก็หลับสบายหมูอ้วนหลับแล้ว หลับแบบนอนบ่ติงค่ะ นอนใดนอนดี คนก็สิหลับคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย พี่เลี้ยงหมาก็สิหลับคือกันล่ะตอนนี้ เดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้ดูค่ะให้ เอฟ ซี ดู เป็นยังไงน้องๆมาอยู่กับแม่ทอง มีอาการยังไงงอแงไหม ไม่งอแงค่ะ เลี้ยงง่าย อยากจะเลี้ยงไว้ปีหนึ่งพุ่นละกับพี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่ยอมดอกคือ แต่ซ้ำนี่ก็คิดฮอดใจสิขาดละคือ พอโชคดีก็พอมีบุญ คิดฮอดลูกหลายบ่เป็นหลับเป็นตื่นน่ะบ่นี่ อยู่หน้าบ้านค่ะตอนนี้ พานอนเล่นอยู่หน้าบ้านพี่น้อง เข้าในบ้านไม่ได้ข้างในมีแมว เดี๋ยวไปกวนกับแมวอีก เอาแมวไว้ในครัวแล้วก็มีอีก อีกล็อกหนึ่งหลังหลังบ้านอีกล็อกหนึ่ง มีสองล็อกสามกับล็อกนี้ แบ่งกันเป็นล็อกๆเดี๋ยวเข้าไปไม่ได้กัดแมวตายหมดเลย เอาคลิปสั้นๆมาให้พี่น้องดูเด้อค่ะเด้อ เป็นจังไดอาการของน้องๆมาอยู่มาอยู่บ้านแม่ทองเป็นจังไดค่ะ เป็นตาซังบ่พี่น้องเฮ็ดนอนเฮ็ดคูรูอยู่ จ้าสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ บ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อน้องๆอยู่ในแม่ทอง ปลอดภัยหายห่วงเดี๋ยวแต่สิดื้อแล่นออกหนทางรถตอนนั้นล่ะ อ่าสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยว พาคลิปโชคดีกับน้องมีบุญมาให้ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูค่ะ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้า เลิฟๆเดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ